รวบรวมเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรม โครงการ งานวิจัย ของก้าวราชมงคล ในที่นี่ RMUT FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารก้าวราชมงคลในที่นี่ RMUT กับดิฉันไรสายยิ้มสิ่งค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตควบคุมการผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่นี่ RMUT หลากหลายข้อมูลข่าวสารจากชาวราชมงคลคัดสรรมานำเสนอ3ช่วงรายการของเราเช่นเคยเลยเริ่มต้นช่วงแรกกันเลยกับเปิดบ้านราชมงคลกันค่ะเปิดบ้านราชมงคลในช่วงแรกนะคะเริ่มกันเลยค่ะกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะร่วมกับ National Pingtung University และสมาคม IEEE จัดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านการจัดการเทคโนโลยีและวิศวกรรม IEEE TeamsCon ESPEC 2025 ค่ะวันที่ 14 กันยายน 2568 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับ National Pingtung University ประเทศไต้หวันและสมาคม IEEE เปิดการประชุมวิชาการนานาชาติการจัดการด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรม IEEE Technology and Engineering Management Society Conference Asia Pacific 2025 นั่นเองค่ะในระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 กันยายน 2568 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานครสำหรับงาน IEEE TermsCon ESPEC 2025 นี้นะคะจัดขึ้นนะคะภายใต้หัวข้อ Achieving Competitiveness in the Age of AI and Big Data Analytics เนื่องด้วยปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมนะคะด้านวิศวกรรมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้ประเทศต่างๆต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจและสังคมค่ะโดยเฉพาะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data Analytics นั่นเองค่ะที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมการบริการจัดการองค์กรรวมไปถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานความรู้การจัดงานในครั้งนี้นะคะวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นเวทีสำคัญในการยกระดับผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีและการจัดการวิศวกรรมของไทยสู่ระดับสากลทั้งยังเป็นโอกาสนะคะในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างนักวิจัยองค์กรและภาคอุตสาหกรรมเพื่อสนับสนุนขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศให้มั่นคงและยั่งยืนนั่นเองค่ะ ต่อกันกับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะเข้าพบผู้บริหารและทีมงานประชาสัมพันธ์และงานวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเพื่อกระชับความร่วมมือเครือข่ายข่าวราชมงคล RMUT News Center ค่ะวันที่ 17 กันยายน 2568 รองศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทร.ธัญบุรี FM 89.5 MHz นำทีมบุคลากรฝ่ายรายการและข่าวนะคะเข้าพบรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยจันมณีอธิการบดีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยศักดิ์คล้ายแดงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพหรือมทร.กรุงเทพเพื่อหารือถึงความร่วมมือในเครือข่ายข่าวราชมงคลค่ะโดยมีคุณทิติรัตน์แสงบุญเกิดหัวหน้างานประชาสัมพันธ์และงานวิเทศสัมพันธ์และทีมนักประชาสัมพันธ์เข้าร่วมณห้องประชุมสำนักงานอธิการบดีมทร.กรุงเทพทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับเครือข่ายข่าวราชมงคลเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง9แห่งค่ะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแนวนโยบายโครงการกิจกรรมงานวิจัยนวัตกรรมการบริการชุมชนที่มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งได้จัดทำขึ้นเพื่อการมุ่งเน้นประชาสัมพันธ์เพิ่มการรับรู้และสร้างประโยชน์ให้แก่สาธารณชนนำเสนอในช่วงของข่าวต้นชั่วโมงนะคะทุกวันเวลา 10 น.และ 17 น.และรายการต่างๆของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมทร.ธัญบุรีอาทิรายการ RMUT Talk รายการสุขอาสาซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์อัปเดตการพัฒนาทางด้านคอนเทนต์และช่องทางการนำเสนอรายการบนสื่อใหม่โดยทางมทร.กรุงเทพให้ความสนใจที่จะนำเสนอกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยและกิจกรรมของก้าวราชมงคลให้มากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการการประสานข้อมูลเพื่อนำเสนอในรายการต่อไปนั่นเองค่ะสามารถติดตามข่าวสารและรายการความร่วมมือของเครือข่ายก้าวราชมงคลนะคะได้ที่ www.radio.rmutt.ac.th หรือ YouTube Channel นะคะ RMUTT Radio วิทยุราชมงคลธัญบุรีและ TikTok RMUTT Radio นั่นเองค่ะปิดท้ายในช่วงนี้นะคะยังอยู่กันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะต้อนรับอาจารย์และนักศึกษา FTP คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมทร.ธัญบุรีเข้าศึกษาดูงานการผลิตรายการวิทยุและกระบวนการออกอากาศค่ะวันที่ 16 กันยายน 2568 สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทร.ธัญบุรี FM 89.5 MHz โดยรองศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพร้อมผู้บริหารและบุคลากรให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สอนชัยบุตรแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิภาวีบีระวงศ์อาจารย์คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนและนักศึกษาชั้นปีที่1สาขาเทคโนโลยีการผลิตภาพยนตร์และวิทยุโทรทัศน์หรือ FTP คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมทรธัญบุรีจำนวน 29 คน เข้าศึกษาดูงานณสถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรี ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะมุ่งสร้างความเข้าใจด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงให้กับนักศึกษาตั้งแต่ความรู้เบื้องต้นประเภทของรายการวิทยุ องค์ประกอบต่างๆ ขั้นตอนการผลิตรายการวิทยุ การทดลองใช้ห้องบันทึกเสียง การบันทึกเทปรายการและกระบวนการออกอากาศ โดยพี่ๆบุคลากร มีกิจกรรมสนุกๆตอบคำถามลุ้นรางวัล โดยพี่ๆนักศึกษาสหกิจศึกษาของสถานีวิทยุด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีการเรียนรู้ข้อมูลและปฏิบัติงานจากสถานที่จริงนักศึกษาเองได้ทำความรู้จักสถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรี ในฐานะหน่วยงานที่มีความพร้อมในการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านวิทยุกระจายเสียงและสื่อใหม่ ให้กับนักศึกษาและคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัย ให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ที่สนใจติดตามภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี และ TikTok RMUTT Radio ค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ารอบรู้ก้าวราชมงคลกันค่ะ
พร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่โลกอนาคต
คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดสอนหลักสูตรใหม่ ระดับปริญญาตรี 4 หลักสูตรที่ทันสมัย ตอบโจทย์ทักษะดิจิทัล
พบกับหลักสูตร FTP เทคโนโลยีการผลิตภาพยนตร์และวิทยุโทรทัศน์
หลักสูตร CMT Creative Media Technology
หลักสูตร AP เทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์
และหลักสูตร PT เทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัลและบรรจุภัณฑ์
4 หลักสูตรที่จะพาคุณก้าวสู่การเป็น Director
Editor
UX UI Designer
Game Artist
PM
Event Organizer
และนักออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์
หรือการสร้างธุรกิจสื่อของตัวเอง
เรียนลึกลงสนามจริงกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย
ในสตูดิโอ Mixer 7.1 Motion Capture Master Control Room ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ iMac
เลือกหลักสูตรที่คุณชื่นชอบทาง www.mct.rmutt.ac.th หรือที่ 025494524 อนาคต
คุณเลือกได้ อยู่ที่ตัวคุณ
อยู่ที่ตัวคุณ
พลังสร้างสรรค์ทางความคิด สู่ศิลปะการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน ศาสตร์และศิลป์ คิดค้น ออกแบบอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมกับความเป็นไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมส่งมอบองค์ความรู้และวิชาชีพที่หลากหลาย เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาตรี หลักสูตรศิลปะบัณฑิต ทัศนศิลป์ ศิลปะไทย ศิลปะศึกษา จิตรกรรม ออกแบบนิเทศศิลป์ นวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบภายใน และหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต นาฏศิลป์ไทยศึกษา ดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา และดนตรีคีตไทยสากล ต่อยอดองค์ความรู้กับหลักสูตรปริญญาโท ในสาขาวิชาทัศนศิลป์การออกแบบ รายละเอียดเพิ่มเติม www.fa.rmutt.ac.th หรือ 02-549-32789 ศิลปกรรมศาสตร์ นำความรู้สู่การพัฒนา สร้างรากฐานความเป็นไทย
รอบรู้ก้าวราชมงคลในช่วงนี้นะคะเริ่มกันกับคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาคว้ารางวัลศูนย์สร้างนวัตกรรุ่นใหม่ดีเด่นประจำปี 2568 ค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณธริตีธนรัตนพิมลกุลวิทยุราชมงคลล้านนาค่ะ
คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา รับรางวัลศูนย์สร้างนวัตกรรุ่นใหม่ดีเด่น ภายในงาน STEAM for Innovators Day 2025 จัดขึ้นโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งมทรล้านนาเป็นหน่วยงานเพียงแห่งเดียวจาก 33 หน่วยงานทั่วประเทศที่ได้รับรางวัลนี้ โดยรองศาสตราจารย์ดร.กันธนาดิตแก้ว คณบดีพร้อมตัวแทนคณาจารย์ รับมอบโล่เกียรติคุณ เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 ณ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS กรุงเทพมหานคร รางวัลนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์มทรล้านนา ในการพัฒนาศักยภาพเยาวชนและนักศึกษา ผ่านการเสริมสร้างทักษะด้านนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ภายใต้กรอบการเรียนรู้แบบ STEAM for Innovator ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง ผลักดันนวัตกรรมเพื่อสังคม และสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่พร้อมเป็นผู้นำด้านธุรกิจและนวัตกรรมในอนาคต ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ต่อกันกับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสร้างชื่อเสียงการประกวดสุนทรพจน์ระดับชาติส่งเสริมวัฒนธรรมเอกลักษณ์ไทยรายงานข่าวสารโดยคุณนันทนาศรีมาสื่อสารองค์การราชมงคลพระนครค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอแสดงความยินดีกับนางสาวพุทธิดาอินช่วย นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์ คณะศิลปศาสตร์ รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสุนทรพจน์ระดับชาติ ส่งเสริมวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ไทย ประจำปี 2568 จัดโดยสมาคมนิยมไทย ณ ห้องประชุมศรีสุพรรณ มหาวิทยาลัยสยาม โดยนางสาวพุทธิดาอินช่วยเล่าว่า การประกวดสุนทรพจน์ เป็นการกล่าวภายใต้หัวข้อ วัฒนธรรมไทยกับวัยรุ่น ซึ่งมีเนื้อหาตอนหนึ่งว่า วัฒนธรรมคือทุนทางสังคม และทุนทางจิตวิญญาณ จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ ผสมผสานกัน วัฒนธรรมที่ดีงาม ย่อมสร้างความไว้ใจระหว่างผู้คน และหล่อเลี้ยงความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วม การเดินทางสู่อนาคตจึงต้องรักษาแก่นคุณค่าให้วัฒนธรรม พัฒนาปรับตัวตามกาลสมัย ไม่ว่าประเพณีท้องถิ่นจะถูกเล่าใหม่ด้วยสื่อดิจิทัล ผ้าไทยที่กลายเป็นแฟชั่นสมัยใหม่ และดนตรีพื้นบ้านที่ขับร้องร่วมท่วงทำนองสากล ทั้งหมดนี้ทำได้โดยไม่บิดเบือนสาระ หากยึดมั่นความเคารพในบริบทดั้งเดิม ในฐานะที่ดิฉันคือหนึ่งในพลังการขับเคลื่อนวัฒนธรรมไทย หากปรารถนาให้ยั่งยืนและรักษาไว้ เยาวชนควรประพฤติตามกรอบแนวคิด 3 ส ได้แก่สั่งสม สร้างสรรค์ และสืบสาน ซึ่งจะช่วยปลูกความมั่นใจให้กับเยาวชนไทย รู้จักคุณค่าในตนเอง และเป็นพลังชีวิตให้ทุกคน ร่วมกันขับเคลื่อนไปสู่อนาคตอย่างงดงาม มั่นคง และยั่งยืน ซึ่งบทสุนทรพจน์นี้ถูกเขียนขึ้นมาจากใจ และในฐานะเยาวชนไทยคนหนึ่ง ที่อยากส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ร่วมกันส่งต่อวัฒนธรรมอันดีงามของไทย พุทธิดาฝากถึงน้องๆที่สนใจการประกวดสุนทรพจน์ว่า การประกวดทุกครั้งต้องหมั่นฝึกซ้อม เมื่อรู้สึกยังพูดได้ไม่ดีพอ ขอให้เริ่มต้นใหม่ และต่อให้ซ้อมอีก 10 รอบ 20 รอบ ความพยายามเหล่านี้จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ดังนั้น รางวัลที่ได้รับครั้งนี้จึงสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ความสามารถด้านการใช้ภาษาไทยอย่างสร้างสรรค์ โดยได้รับการสนับสนุนจากคณาจารย์ นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
ส่วนทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสื่อออนไลน์ให้โดนใจด้วย AI บนการจัดการเรียนการสอนแบบเปิด หรือ MOOC เสริมมิติใหม่สร้างสื่อการสอนเพื่อนักศึกษา รายงานข่าวสารโดยคุณวรพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสานค่ะ
วันที่ 17 กันยายน 2568 มทร.อีสาน โดยรองศาสตราจารย์ดร.โคสิทธิ์ ศรีภูธร รักษาราชการแทนอธิการบดีมทร.อีสาน เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสื่อออนไลน์ให้โดนใจด้วย AI บนการจัดการเรียนการสอนแบบเปิด MOOC จัดโดยศูนย์พัฒนาอาจารย์สู่ความเป็นเลิศ RMUTI ETC มทร.อีสาน ร่วมกับโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย ไทย MOOC ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุม 37-401 อาคารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์มทรอีสานนครราชสีมา ทั้งนี้มีคณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัย เข้าร่วมการอบรมทั้งออนไซต์และรูปแบบออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting กว่า 100 คน นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดสดทางเพจ ศูนย์พัฒนาอาจารย์สู่ความเป็นเลิศ RMUTI ETC มทรอีสาน เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังอีกด้วย สำหรับการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะด้านการจัดทำสื่อออนไลน์ การออกแบบการเรียนการสอนเชิงสร้างสรรค์ การประยุกต์ใช้ AI เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจำนวน 2 ท่าน ร่วมบรรยายพร้อมเป็นวิทยากรฝึกปฏิบัติได้แก่ ดร.ณัชพัฒน์ ธีระเรืองชัยศรี ดร.มณีรัตน์มั่นศิลป์ นักวิชาการอิสระโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย โดยมีหัวข้อการอบรมประกอบด้วย การวิเคราะห์และออกแบบรายวิชาออนไลน์ การใช้ระบบการเรียนการสอนไทยมุก การสร้างสื่อการเรียนรู้เชิงนวัตกรรม การผลิตสื่อออนไลน์ด้วยเครื่องมือดิจิทัลและ AI และการประเมินผลการเรียนการสอนออนไลน์ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะเป็นการเสริมสร้างมิติใหม่ในการสร้างสื่อการเรียนการสอนเพื่อนักศึกษาอย่างแท้จริง วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน
ต่อกันเลยกับสาขาวิชาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะจัดโครงการ First Step to be เด็กฟิล์มเตรียมความพร้อมนักศึกษาสู่ตลาดแรงงานค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณทรงพลจิตโกศลมทรกรุงเทพค่ะ
สาขาวิชาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดโครงการ First Step to be Dek Film ปีการศึกษาที่ 1/2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานอธิการบดี เพื่อเตรียมความพร้อมของนักศึกษาสู่การประกอบอาชีพภายใต้แนวคิด การออกสู่ตลาดแรงงานต้องเตรียมตัวอย่างไร โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากดร.นชพันธ์ จันทอง รองคณบดีฝ่ายกิจการทั่วไป เป็นประธานเปิดโครงการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์มนชัยน้อยคำสิน ผู้แทนสาขาวิชา มอบของที่ระลึกแก่ผู้บรรยายพิเศษ โดยก่อนเข้าสู่กิจกรรม มีการยืนไว้อาลัยเป็นเวลา 2 นาที แด่ 15 วีรชนทหารกล้า ที่เสียชีวิตจากเหตุประทะชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา กิจกรรมในโครงการได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ 2 ท่านได้แก่ คุณพัฒน์วงเที่ยง Manager Directing of MOSI Project บรรยายหัวข้อ ปลุกพลังสร้างแรงบันดาลใจ ค้นหาตัวตน เตรียมความพร้อมระหว่างการเรียน และคุณจักรกฤษ ตอพล ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล บริษัทอาร์ตอุตสาหกรรมจำกัด บรรยายหัวข้อ HR คัดเลือกคนทำงานอย่างไร โดยโครงการนี้ดำเนินการภายใต้กรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษา หรือ TQF เพื่อมุ่งเน้นส่งเสริมผลการเรียนรู้ด้านความรู้และทักษะสัมพันธ์ระหว่างบุคคล พร้อมทั้งสนับสนุนแนวคิด สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้นักศึกษาได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน และเตรียมความพร้อมก่อนออกสู่ตลาดแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทรงพลจิตโกศล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน
และปิดท้ายนะคะกับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะต้อนรับผู้แทนจากสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทยหารือความร่วมมือการนำเสนอข่าวสารและแสดงความยินดีเนื่องในวันราชมงคลค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณอาทิตยาปกทานังวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
วันที่ 15 กันยายน 2568 รองศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz และบุคลากร ให้การต้อนรับคุณณัฐพงษ์วัฒนไทยสวัสดิ์หัวหน้าฝ่ายสื่อสารองค์กรและการประชาสัมพันธ์ และทีมงานสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร สภากาชาดไทยเข้าพบ หารือ พร้อมแสดงความยินดี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานนามสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล หรือวันราชมงคล ณ สถานีวิทยุกระจายเสียง ณ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ถนนวิภาวดีรังสิต ดินแดง กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้มีความร่วมมือกับสภากาชาดไทยมาอย่างยาวนาน ในการเป็นสื่อกลางเพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสาร โครงการ และกิจกรรมที่น่าสนใจ อาทิ ความรู้เรื่องโรคภัย การติดตามสถานการณ์การระบาดของโรค การบริจาคโลหิตและอวัยวะ การลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆ ออกสู่สาธารณชนผ่านการสัมภาษณ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้แทนหน่วยงาน ในรายการ RMUT Talk ข่าวต้นชั่วโมง สปอตประชาสัมพันธ์ และทางสภากาชาดไทย ยังได้มีการผลิตรายการในชื่อ Red Cross on Radio ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz ทุกวันจันทร์ เวลา 8:30 น.อีกด้วย อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ
คุณผู้ฟังกันเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าข่าวสารงานวิจัยกันค่ะ
ศาสตร์ของสถาปัตยกรรม งานออกแบบที่มาพร้อมนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างภาพจำด้วยคุณภาพที่ให้ผลลัพธ์การใช้งานเป็นความประทับใจ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมลงมือปฏิบัติประยุกต์ใช้นวัตกรรมการออกแบบบนเทรนด์ออกแบบโลก เปิดสอนหลักสูตร สาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรมภายใน ภาคเรียนปกติ 5 ปี ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.arch.rmutt.ac.th หรือสอบถามได้ที่ 0 2549 4771
หยิบจับงานอดิเรกเสกให้เป็นรายได้ด้วยทักษะเชิงสร้างสรรค์มีสไตล์ได้รับการยอมรับโดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแหล่งบ่มเพาะนวัตกรยอดฝีมือสาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและนวัตกรรมเครื่องแต่งกายสาขาวิชาอาหารและโภชนาการสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยและอีกมากมายพร้อมเรียนรู้สู่การเป็นนวัตกรคหกรรมอย่างมีสไตล์ร่วมกับเราสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 549 3161 หรือ www.het.rmutt.ac.th เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะคะข่าวสารงานวิจัยวันนี้นำเสนอเรื่องราวของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนำผลิตภัณฑ์แชมพูหัวแปรงซิลิโคนคว้าแชมป์โมเดลธุรกิจในกิจกรรม Startup Showdown สนามประลองไอเดียธุรกิจพิชิตเงินรางวัลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครโดยสถาบันวิจัยและพัฒนางานพัฒนาบ่มเพาะธุรกิจส่งเสริมโอกาสให้กับนักศึกษาที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้นำเสนอแผนธุรกิจในกิจกรรม Startup Showdown สนามประลองไอเดียธุรกิจพิชิตรางวัลณห้องประชุมโชติเวชศูนย์โชติเวชราชมงคลพระนครค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 15 ทีมสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของนักศึกษาในการก้าวสู่เส้นทางของผู้ประกอบการอย่างจริงจังค่ะผลการแข่งขันนะคะปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมโนวานายรัชชานนท์รัตนวิจิตรนางสาวอาริยาหงวนถนอมนางสาววรรณิสาสุริโยและนางสาวชนาภาสุวรรณชัยคณะบริหารธุรกิจนำเสนอผลิตภัณฑ์แชมพูหัวแปรงซิลิโคนค่ะทางด้านรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะทีม BB นางสาวกัญญาวีมานพกาวี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำเสนอผลิตภัณฑ์เพชรทูราอาหารเสริมหมาแมวจากสารสกัดสมุนไพรค่ะรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะทีม EV1 นายอัฐภูมิมะยมทองคณะวิศวกรรมศาสตร์ผลิตภัณฑ์แอปศูนย์รวมสถานีชาร์จรถไฟฟ้าค่ะส่วนรางวัลชมเชยจำนวน2ทีมก็คือทีม Riveria นะคะได้แก่นายดานุนัยมะลิแก้ว นายสุภกรกร่ำกระโทก นายณัฐพลสมูทและนายเศรษฐวุฒิชินศรีจากคณะบริหารธุรกิจนำเสนอผลิตภัณฑ์สเปรย์ปรับอากาศและทีม CEA Premium Fruit นายธีรเทพอุณหังคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนผลิตภัณฑ์จำหน่ายผลไม้พรีเมียมนอกฤดูกาลค่ะนายรัชชานนท์รัตนวิจิตรนะคะตัวแทนทีมโนวาเองเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะว่าทีมได้นำเสนอข้อมูลด้านสุขภาพและความงามมาวิเคราะห์ร่วมกันค่ะแล้วก็เห็นว่าผู้บริโภคยุคใหม่เนี่ยให้ความสนใจเรื่องสุขภาพและต้องการผลิตภัณฑ์ดูแลตนเองที่มาจากธรรมชาติปราศจากสารเคมีโดยเฉพาะแชมพูหรือยาสระผมเนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของผมร่วงผมบางแล้วก็ศีรษะมันแต่ผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพรที่อยู่ในตลาดปัจจุบันนี้นะคะภาพลักษณ์ที่ดูดั้งเดิมไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ดังนั้นนะคะทางทีมเองเนี่ยจึงต้องการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากสมุนไพรไทยขึ้นมาที่นำเรื่องของประสิทธิภาพนวัตกรรมและประสบการณ์มาผสานรวมกันค่ะสู่แนวคิดผลิตภัณฑ์แชมพูหัวแปรงซิลิโคนภายใต้แบรนด์โนวาซึ่งเป็นแชมพูสมุนไพร 2 in 1 มาพร้อมกับนวัตกรรมหัวแปรงซิลิโคนนวดศีรษะโดยส่วนของแชมพูเนี่ยเลือกใช้สารสกัดจากดอกแก้วเป็นส่วนผสมหลักค่ะสรรพคุณก็คือช่วยลดการหลุดร่วงบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงลดอาการคันให้กลิ่นหอมแบบธรรมชาติสำหรับโมเดลธุรกิจนี้นะคะสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดมุ่งเน้นส่งมอบประสบการณ์และนวัตกรรมที่มีราคาเข้าถึงได้เชื่อว่าการนำเสนอโมเดลธุรกิจครั้งนี้นะคะจะนำไปพัฒนาเพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นจริงในอนาคตซึ่งทางศูนย์บ่มเพาะธุรกิจของราชมงคลพระนครเองนะคะจะมีกลไกที่สำคัญในการให้คำแนะนำและช่วยให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะไอเดียนวัตกรรมสร้างสรรค์เหล่านี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาและเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการรุ่นใหม่ดังนั้นเองเนี่ยการเปิดพื้นที่กับนักศึกษาได้ทดลองและพัฒนาไอเดียจึงเป็นการจุดประกายพลังของคนรุ่นใหม่ให้ลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะทั้งหมดนี้คือการสรุปรวบรวมประเด็นข่าวสารนะคะทาง9ราชมงคลกับที่นี่ RMUT ในสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะสัปดาห์ถัดไปนะคะยังสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารรอบรั้ว9ราชมงคลกันได้ใหม่นะคะกับดิฉันไตรสายิ้มสิงห์ค่ะแล้วก็ที่นี่ FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะหมดเวลาแล้วต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง เสริมสร้างการรับรู้ นำนวัตกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต
สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช สนับสนุนองค์ความรู้ที่หลากหลาย นำเสนอ วิทย์มินิต 1 นาทีกับสาระวิทยาศาสตร์
ปลากัดเป็นปลาที่อยู่คู่คนไทยมานานแล้วก็อยู่คู่ทุกบ้านเรือนเรียกว่าได้เป็นปลาที่มีทุกบ้าน ในชีวิตของเราก็จะต้องเคยผ่านมือกันมาอย่างน้อยล่ะคนละหนึ่งตัวคนละหนึ่งโหล ไม่ว่าจะเป็นวิชาเรียนเขาก็ใช้ปลากัดมาเป็นแบบเครื่องมือสื่อในการสอนนะครับและปลากัด มันคือปลาอะไร มันมีกี่ชนิดกันแน่ในประเทศไทย อ่ะ ปลากัดนะฮะที่รู้จักกันดีก็จะมีปลากัดหม้อปลากัดจีนปลากัดสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น half moon crown tail หรือพวกปลากัดสองหางปลากัดยักษ์ปลากัดหูช้างเยอะแยะเต็มไปหมดที่พูดมาเป็นสปีชีส์เดียวกันทั้งหมดคือสปีชีส์ Betta splendens คำว่า splendens ก็มาจากคำว่า splendid เป็นสีสันที่สวยงามนั่นเอง